สวัสดีครับ ผมตกเป็นเหยื่ออุปกรณ์ V2K เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เปรียบเสมือนมัน เอ่อ ถ้าดูไปไปถ้าเราเอาไปเทียบกันนะ ถ้าเราเอาไปเทียบกัน มันก็เหมือนกับว่า เอ่อ เหมือนกับ เราไม่ได้ยินนั่นแหละ มันก็เหมือนกับสิ่งที่เราองค์ความรู้ของเราประสบการณ์ หรือสิ่งที่ เรานั้นได้ทะเยอทะยานในการสืบ ผมมีคนร้องเรียนเยอะนะ ไม่ว่าจะเป็นลูกนายทหาร ลูกนายตำรวจ ลูกผู้มีสี ลูกผู้มีอิทธิพล ในการที่ถูกตำรวจบางคนนั้นจับขู่รีดไถประชาชน บางคนถูกจับยาลดยาลดจำนวนยา ประชาชนเคยทราบไหม บางคนทำงานดีปฏิบัติปฏิบัติชอบก็มี ท่านเคยสังเกตหรือไม่ครับ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจไหนๆ ไม่ว่าจะเป็น คือหลายๆเรื่องหลายๆแบบนะฮะที่มีการว่าเฮ้ยไอคนนี้โดนจับยาคนนี้โดนจับยาลดจำนวนยาเสียเงินไปแสนสองแสน ท่านเคยคิดไหมครับว่ายาที่ได้ยาที่ลดมันไปไหน มีใครเคยคาใจเหมือนผมไหมนะและผมไม่ได้ไปสืบทราบ อ๋อจับยาตัวนี้บอกว่าจับของอีกชุดหนึ่งและการลดจำนวนยานะลดจำนวนยาจากยาสมมติยกตัวอย่างยาเอ่อหนึ่งจีเสียเงินหนึ่งแสนบาทผมลดให้เออนิดนึงหรือไม่อย่างนั้นก็ เออเสียตังค์ คุณอยากขายยาไหมถ้าคุณอยากขายยาต่อคุณเสียเงินให้ผมนั้นแสนหนึ่ง และคุณขายยาแต่คุณต้องทำยอดทำยอดทำเป้าให้นายนะฮะทำยอดทำเป้าให้นายมีการนัดคนหาคนนั้นเข้ามีเพศสัมพันธ์กันและใช้ระบบดาวเทียมหรือระบบในการโปรแกรมในการติดตามตัวอุปกรณ์ในการสืบราชการลับ ในการส่องถ่ายจับตาดูมีขณะมีเพศสัมพันธ์และไปเจอคลิปนั้นไปขายที่สหรัฐอเมริกาจีนไทยไต้หวันเยอรมนีมีการแอบถ่ายคลิปแต่ในเชิงด้านกฎหมายทางประเทศไทยคิดว่าเออเป็นการสืบลับสืบไวใช้ดีมันก็ดีใช้ไม่ดีมันจะเป็นมันจะมีช่องว่างและช่องโหว่มีการใช้โปรแกรมในการติดตามตัวผู้ต้องหา แอบถ่ายประชาชนคนไทยนั้นสืบทราบสืบไวสืบสี่ปีห้าปีหกปีสิบปีสิบเก้าปีและทำการจับกลุ่ม นะมันมีทั้งดีมีทั้งไม่ดีแต่มีการใช้ในช่องว่าง ในการที่ใช้อุปกรณ์ตัวเนี้ย ให้คนขายยาไม่พอนะฮะหลอกให้คนนั้นเป็นทาสแสวงหาผลงานผลประโยชน์ของตนผลงานของนายต้องทำเป้าให้ได้ต้องทำยอดให้ได้แต่มีการใช้อุปกรณ์นี้ในการใช้ควบคุมคนในการใช้ส่องดูประชาชนคนไทยนั้นมีเพศสัมพันธ์กันและส่งขายกับจีนไทยไต้หวันสหรัฐอเมริกาอังกฤษเยอรมันซึ่งขายในกลุ่มตลาดมืดการขายข้อมูลให้กับกลุ่มแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่มีการตามหาเฮ้ยกลไกนี้มันมีความซับซ้อนไม่มีคำว่าซับซ้อนพวกนี้มันทำงานกันเป็นขบวนการทำงานเป็นหน้าเป็นตาทำงานอยู่แต่ละอาชีพนั้นแตกต่างกันคุณทำอาชีพตำรวจคุณทำอาชีพอะไรคือต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองโดยไม่รู้เลยว่าต้นตอที่แท้จริงนั้นมันคืออะไรมีการขายข้อมูลให้กับต่างชาติมีการขายข้อมูลให้กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์มีการถ่ายคลิปประชาชนคนไทยนั้นลงขายในกลุ่มเว็บไซต์ต่างๆอีกทีนึงก็เก็บไว้แบล็กเมล์เก็บหลักฐานสืบทราบสืบไวสืบยังไงมีเงินจับกลุ่มมีคลิปต่อไปอีกครับผม